หน้าบวม ไปสอบใบขับขี่ ไปสอบใบขับขี่ สอบไปงั้นแหละ ไม่ยากหรอก สอบหนึ่ง เสียตังค์อีก ไม่ สอบเสร็จก็น่าจะ มานี่ก่อน หาจังหวะ เพราะว่า จริงสอบเนี่ยเมื่อวานเสร็จแล้วถ่ายรูปทำบัตรแล้วเนี่ย ต้องไปสอบ ไอ้ใบขับขี่มันขาดเกิน1 ปี ขาดเกิน1 ปี ต้องไปสอบใหม่ เสียเวลา เสียเวลามากเลย เป็นสิ่งที่ ห่วยแตกมาก ขาดเกิน1 ปีอ่ะ ต้องไปสอบใหม่อ่ะ ไปสอบใหม่ เออปิดทำไมมันออก ตลอกอ่ะ เช้าออกอ่ะ เช้าปิดพริกเกลือเลย นั่งเปิดปิดไม้ปิดไม้อ่ะ เช้าทางออกลูกบ้านไปทำงานอ่ะ ขาออก9 โมงค่อยปิด ว่า โอ้โหไปเดอะแมนมาแล้ว นี่อะไรของมันเนี่ย ฮะ บ้าเปล่า ออกแล้วไม่ออก เออนี่ก็แปลกประหลาดเลย หรือว่าที่ลงที่ลือ ออกไปครึ่งครึ่งเดียว ไอ้นี่แล้ว อืม ผมไม่มีตังค์อะไรวะ สวัสดีครับ ผมไม่ไอผมอะไรอ่ะ ผมไม่มีตังค์เหรอ นะ